สำหรับคู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับฟีโน่ ช.เกตวีณาเจอกับยอดพยัคฆ์ สจ.เล็กเมืองนนท์ในน้ำหนักพิกัด118 ปอนด์
คงจะเชียร์มันอยู่หน้าจอช่อง 24 นะครับ เจ้ากุศลสามัญครับ ถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวคุณภาพดีคนหนึ่งครับ ทีมงานของกลุ่ม
พันธมิตรแดนใต้ครับ
พันธมิตรแดนใต้พี่กบพี่
ใช่ครับ
กดภูทรนะครับ
เอาเลยครับตอนนี้เกมโอ้ย แหมเข้าข้างหลังครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าตีท้ายครัวคุณเบกกี้ตีท้ายครัว
โอ้โหเข้ามาข้างหลังนี่ไม่ได้นะครับผิดกินผิดเหลี่ยมอุ้ยต่อยหมัด 1-2 ครับฟีโน่ลูกถีบซ้ายยันไว้ก่อน รุ่นน้องเขาเรียกน้องหลายปีเลยทีเดียว
น้องหลายปีครับ17น้ำเงิน
โอ้ย
29บนเวทีไม่สน
โอ้ ยเฮ้ย
โดนซ้ายครับแม่กวาดล่างเอ้าลงล่างครับล็อกมาล็อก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  เทไม่ลงครับคุณเชื้อชาย
โอ้มีเสียวทุกวินาทีครับ แม่อย่าต่อยเพลินนะครับทางด้านของยอดพยัคฆ์ ฟีโน่นี่ตวัดไปตวัดมาครับเล่นของสูงเลยครับ ครับเดินเดินอีกไม่เดินไม่ได้ครับเดินเพื่อหาชัยชนะอย่าเดินไปรับแข้ง แม่รัว 1-2 แล้วออกมาหายใจต้องไม่ออกแล้วต้องไม่ออกจับเททิ้งลงไป
เอาละครับ แม่แก้ลำกันทันควันเลยนะครับ ลูกนี้ฟีโน่ล้มอยู่ล่างแต่กันต่อครับคุณเบกกี้
ประสบการณ์นะครับประสบการณ์มาทีมงานของสมบูรณ์ฟาร์มนะครับ เลี้ยงดีอยู่ดีนะครับมาเขาเรียกว่าบำรุงถึงหรือเปล่ากลับมาไฟนี้ไฟที่2ครับ หายใจไปแล้วยอดพยัคฆ์ครับโอ้โหโดนซ้ายครับ มาฟีโน่ เห็นนิ่งๆอย่างนี้ครับสตาร์ทติดตลอด
โอ้ย
ซ้ายโอ้ยหมัด 1-2 ครับแม่ลุยต่อยแล้วต่อยหมัดโอ้ยอันตรายครับโอ้โหโอ้ยอันตรายครับอันตราย
เอาแล้ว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  โอ้โหอย่าทำไปเล่นครับฟีโน่ยิ่งได้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุนก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าครับส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่บนเวทีครับส่งเสริมความมันต้องอย่างนี้เปิดหัวครับเอาดิหมัดกับแข้งแข้งกับเข่าหัวนัวพัวพันซัดกันให้เละไปเลยคุณพิเชษ
อ้าวสัดกันบันมันแบบนี้ครับเสียบอีกคนหนึ่งไม่ถอยครับฟีโน่ดันดันสู้ขวางทันแข้งขวามาโดนหมัดเทลงไหมลงไหมไม่ลงครับกอมา ล็อกตี หาเหลี่ยมตีครับกรรมการชนินใหญ่ทีหนึ่งโอ้โหเข้มข้นครับ1
มา
นาทีแรกของยกที่4
แม่เกมนี้ดุเหลือเกินครับยอดพยัคฆ์แต่ว่าฟีโน่นี่มีขาตั้งคู่อยู่นะครับมายังไม่ล้มง่ายๆโดนหักโดนเทนะครับเอาโดนหมัด 1-2 ครับเกมบุกเข้าไปครับตอนนี้ฟีโน่สวมหัวใจสิงห์นะครับผ่านมาครึ่งทางอย่าพึ่งครึ่งใจเต็มเข้าไปเต็มใจบวก
โอ้ยเด้งดึงเด้งดึงครับเป็นลูกชิ้นไม่เป็นไร
กติกามวยไทยครับฟูรูครับ ทุกรูปแบบ ซ้ายมาอีกเทขวานั้นอีกกระโดดเข้าเราโอ้
โอ
้
ย
ยแม่ลูกนี้นี่คะแนนเต็มเลยครับเต็ม10ครับเต็ม10ต้องให้ครับฟีโน่ ตอนนี้กำลังคึกเลยครับตอนนี้กำลังเอาโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
เอา
โอ้โหยอดพยัคฆ์ยอดพยัคฆ์เนี่ยก็ไม่ยอมเลยครับ
ยอมได้ที่ไหนแล้วครับแม่สมศักดิ์ศรีครับผลงานของคุณสมบัติสกุลเมตตากลุ่มพลังใหม่มวยไทยพันธมิตรโอ้โห
โอ้โห แม่
เดือดกว่านี้ก็น้ำต้มกาแฟแล้วคุณแป๊กกี้หนุมานข้ามสมุทรครับเมื่อสักครู่
โอ้โหกระโดด <coughs> แม่จังหวะเข้าลอยนะครับดันแทงเข้าไปทีครับ เปิดเกมนะครับบีบพื้นที่ ของยอดพยัคฆ์นะครับแม่ขอให้ได้ขอให้โดนแม่วันนี้วันที่10นะครับไม่เป็นไรครับรอได้นะครับ16ก็ยังมีอยู่วันที่1ก็ยังมีอยู่เอาต่อยหมัด 1-2 มากำปั้นครับกำปั้น ลุ้นแล้วครับ นาทีนี้สุดท้าย แม่วันนี้น้องมาแทนนะครับยอดพยัคฆ์นี่แม่ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับโอ้ต่อยได้ดีเลยทีเดียวครับทั้ง
มาแทน
ไม่มีแตะนวมไม่มีแตะนวมไม่มีแตะนวมไม่มีเกียร์ถอยหลังอะไรนี่
หมัดทั้งศอก เอา ดูครับ แม่ในช่วงท้ายเกมนี่ ยกสุดท้ายโอ้โห
โอ้โห
แม่
แม่บาทาลูกพักดีครับแม่ฟีโน่นี่ เป็นนักชกวัยแค่17 ปีครับแต่ว่าการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนั้นด้วยท่วงท่าที่สวยงามหลายๆท่านะครับ
ครับ
ครับ
ต้องขอชื่นชมทีมงานชอเกตวีนาเลยนะครับ คุณอาจารย์ชเวงอักษรชูนี่นะครับสมกับเป็นโรงเรียนกีฬานะครับ
อาจารย์ ครับ
ครับ
กล้าใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยดูโยกดูโยก
โอ้โห
ฟีโน่ กรรมการณรินทร์ธงชัย
อ่ะ